สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เขยสกลนะครับ จะพามาปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ ปลูกปาล์มซ่อมนะครับ หลังจากที่ ปาล์มน้ำมันที่เขยสกลปลูกไว้เมื่อปี หกหก นะครับ มันได้ตายลงไปนะครับ วันนี้จะมาซ่อมเนาะ นะครับ อันดับแรกเขยสกลจะให้ดูต้นกล้าปาล์มที่เขยสกลซื้อมาก่อนนะครับ เป็นต้นกล้าปาล์มที่ มีความยาว สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ จากโคนต้น ไปจนถึง ปลายยอดนะครับ เป็นกล้าปาล์มค้างปีนะครับ ครับ แล้วก็โคนต้นนะครับ ก็ประมาณ สองกำมือนะครับ หรือความ กว้างของโคนต้นประมาณ สิบ เซนนะครับ สิบถึงสิบสอง เซนนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่เขยสกลนำมารองหลุมนะครับ มีหนึ่งเลยนะครับ มีปุ๋ยกากตะกอนปาล์มนะครับ อัดเม็ดมาแบบนี้นะครับ หาซื้อได้จากโรงงานปาล์มน้ำมันนะครับ สองก็คือ ปูนโดโลไมต์นะครับ เขยสกลจะใส่ประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับ แล้วก็สามนะครับ เป็นวัตถุดิบกันพวก แมลงที่มาจะที่มันจะมากัดแทะนะครับ เป็นผงฟูรดานะครับ เขยสกลจะใส่ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนก็ประมาณ เจ็ดแปด กรัมประมาณนี้นะครับ แล้วก็สี่นะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุที่หาได้ตาม พื้นที่ทั่วๆไปนะครับ เขยสกลใช้เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ซื้อมาในราคากระสอบละ ยี่สิบสี่ บาทครับ ครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบแล้วนะครับ เขยสกลก็จะขุดหลุมประมาณนี้นะครับ ความกว้างของหลุมประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความลึกก็ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ หรือใครจะขุดเท่ากับ เบ้าของต้นกล้าปาล์มก็ได้นะครับ ไม่ต้องขุดลึกนะครับเด้อ เขยสกลจะขุดประมาณนี้ หลังจากขุดแล้วนะครับ เขยสกลจะ เทพวกอินทรีย์วัตถุลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่แกลบแล้วก็ กากตะกอนอัดเม็ดนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่อย่างละถ้วยก็พอหรืออย่างละถ้วยครึ่งประมาณนี้นะครับ ชามข้าวนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ ก็ทำการโรยเลยนะครับ ทำการโรยรอบๆหลุมนะครับ โรย หลังจากโรยเสร็จนะครับ ก็เอาจอบมาคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะ ใช้จอบของเราเนี้ยครับ คลุกเคล้าเพื่อให้อินทรีย์วัตถุมัน เข้ากันกับดินได้ดีนะครับ พยายามอย่าให้รากมันโดนอินทรีย์วัตถุโดยตรงนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืม ปูนโดโลไมต์นะครับ ปูนโดโลไมต์ประมาณ สามขีดครับ เขยสกลไม่ใส่เยอะนะครับ ประมาณ สามขีด แล้วแต่พื้นที่ของท่านนะครับ บางพื้นที่อาจจะดินเป็นกรดเป็นด่าง นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะดินดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าครับเหมือนเดิมใช้จอบคลุกเคล้าครับหลังจากเติมวัตถุดิบลงไปแล้วในหลุมแล้วนะครับเขยสกลก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับ ดินจะได้มีความชุ่มชื้นรากปาล์มจะได้ดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงรากนะครับ แล้วก็ใช้จอบคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเตรียมหลุมเสร็จแล้วนะครับเขยสกลก็ แนะนำให้ตัดแต่งรากส่วนเกินหรือรากฝอยนะครับ รากฝอยแล้วแล้วก็รากที่เขาโผล่แทงออกมานะครับเรียกว่ารากขดนะครับ ตัดออกให้หมดนะครับปลูกลงไปในหลุมแล้วนะครับ แล้วค่อยกรีดถุงนะครับ แล้วก็ตัดเอารากขดออกให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากรากราก ขดหมดแล้วนะครับก็มาตัดแต่ง ใบของต้นปาล์มนะครับเนื่องจากว่าปาล์มครั้งปีใบเขาค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อกี้ วัดได้ตั้งสองร้อยสิบเซนติเมตรนะครับเราก็ตัดแต่งส่วนที่ ใบมันสูงออกให้หมดนะครับ ใบไม่ต้องเหลือเยอะนะครับ นี่ นี่ตัดออกเลยครับ นี่ตัดออกเลยครับ ให้เหลือไว้ประมาณนี้เพื่อไม่ให้เขาต้านลมนะครับ เราดูขั้นตอนต่อไปหลังจากเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่ผงโฟลิดาน ผงโฟลิดานโรยเข้าไปนะครับประมาณครึ่งช้อนอย่างที่เขยสกลบอกนะครับ เพื่อกันพวกหนูพวกแมลงนะครับที่จะมากัดกินรากปาล์มต้นปาล์มเรา หลังจากตัดแต่งใบแล้วก็ตัดแต่งรากขดออกให้หมดแล้วก็ เอาลงปลูกในหลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ จุดสำคัญนะครับให้ตุ้มดิน อยู่เสมอกับขอบดินพอดีนะครับอย่าปลูกลึกเกินไปนะครับ ถ้าปลูกลึกเกินไปเดี๋ยวเขาจะโตช้านะครับผม เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาดินกลบได้เลยครับผม หลังจากตั้งตั้งต้นตรงแล้วนะครับแล้วก็ดินกลบนะครับ แล้วก็เหยียบดินบริเวณโคนต้น ให้แน่นนะครับ เหยียบไปเลยครับเอาให้แน่นๆนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นจุดสำคัญเลยก็คือต้องใช้ไม้นะครับตอก ตอกให้แน่นๆนะครับเพื่อพยุง ต้นไว้นะครับแล้วก็ใช้เชือกรัด เชือก